ยัง เขาไม่ทำเลยในในนโยบายที่เขาสัญญิงสัญญาให้กับประชาชน มันดูแล้ว มึงก็พูดอย่างเงี้ยลมปาก ฮะให้ความหวังประชาชน ถึงเข้าขั้นว่าหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ หลอกลวงหรือไม่หลอกลวงต้องให้ประชาชนตัดสินเอง ว่าสามปีเนี่ยจะถึงสามปีแล้วเนี่ย ยางหกสิบห้าบาทมันได้หรือยังอ่ะ มันได้หรือยังใครเป็นรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ใครเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์ได้หรือยัง ยางโลละหกสิบห้าบาท ได้หรือยัง อ่าสัญญิงสัญญาไว้เกือบทุกพรรคนะ ปาล์มโลละห้าบาทได้หรือยัง ได้ยัง ได้ยังได้ได้ได้ตามที่เขาสัญญิงสัญญา บางคนก็บอกได้ดีศิรวิทย์โอ้ช่วงฝนตกอะยางราคาขึ้นถึงร้อย ยางราคาขึ้นร้อยกว่าบาทแปดเก้าสิบ ก็ใช่สิก็ฝนตกคุณกรีดยางได้ไหมล่ะคุณกรีดยางไม่ได้ คุณกรีดยางไม่ได้เขาก็ขึ้นราคาให้คุณแค่นั้นเอง นะกลยุทธ์ในการ ย้อมใจประชาชน พอฝนตกมาเดือนสองเดือนเข้าหน้าฝนคุณดูดีๆนะตอนนี้หน้าฝนเดี๋ยวราคายางจะขึ้นแล้ว มีมรสุมพัดผ่านเข้าภาคใต้ นะ ลูกใหญ่เลย ราคายางจะขึ้นแล้วเพราะประชาชนกรีดยางไม่ได้ พอไอ้มันก็มีเห็บหมาบางกลุ่มเนี่ยนะ มันก็มีเห็บหมาบางกลุ่มบอกว่าเห็นไหมเนี่ยราคาราคายางขึ้นแล้วเดือนสองเดือนนี้ราคายางขึ้นเอาใช่ มึงกรีดยางได้ไหมเล่าที่มึงบอกราคายางขึ้นนี่เห็นไหมรัฐบาลช่วยแล้วราคาเกือบร้อยบาทนะราคามันสูงเลยเนี่ยตอนนี้เห็นไหมผลงานของรัฐบาล ผลงานของรัฐบาลล้วนๆครับ วันนี้ ถามตัวเองสิครับว่าคุณกินหญ้าหรือคุณกินข้าว นะคุณกินหญ้าหรือคุณกินข้าว ฮะ ถ้าคุณกินข้าวคุณจะไม่คิดคุณจะไม่พูดอย่างนี้ แล้วถ้าคุณเป็นคนใต้จริงๆนะแบบผมเนี่ย แรงตายนะแรงตายแรงได้ แรงได้ถ้าหมูอย่ามาแรง นะถ้าไม่มีหัวอย่ามาแรงนะครับนะ นะ ถ้ากินกินขี้ย่างไปนะฮะก็ไม่ต้องมาแรงนะครับคนใต้ก็ นะเพราะฉะนั้นไม่มีหรอกพื้นที่ไหนที่อวยพลเอกประยุทธ์สู้สู้พลเอกประยุทธ์อยู่ต่อนะ ทุกวันนี้เนี่ยประเทศเนี่ยเป็นหนี้พรุงพรังแล้วพอ เสือกจะเปิดประเทศก็ผลักภาระให้ประชาชนว่าต้องรับผิดชอบร่วมกัน คุณคิดว่าเขาเห็นคุณเป็นคนหรือเห็นคุณเป็นควาย วันนี้เนี่ยนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเขาพูดกับควายรู้เรื่อง พูดกับวัวรู้เรื่องแล้วคุณคุณคิดว่าเขาจะสมมุติคุณว่าคุณเป็นอะไรอ่ะ ฮะ คุณต่ำกว่าวัวคุณต่ำกว่าควายอีกเพราะเขาไม่คุยกับคุณอยู่แล้วถูกไหม เขาคุยภาษาต่างประเทศรู้เรื่องเห็นไหมคุยภาษาภาษาสัตว์ก็รู้เรื่อง แต่พอประชาชนคนเห็นต่างจะคุยด้วยเขาไม่คุยอ่ะ เขาไม่คุย เขาไม่คุยเขาไม่รับฟัง ความเห็นต่างจะด่าเนี่ยเขาไม่รับฟัง นะครับนะแต่พอคนชมเนี่ยชอบเอาชิบหายสรุปแล้วเอามันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมประเทศไทยเนี่ย นะครับ ประชาชนมีความรู้สึกว่าวันนี้ตื่นได้แล้วนะตื่นได้แล้วนะผมอยากเป็นนายกคนต่อไปผมอยากเป็นนายกอีกหนึ่งสมัยผมอยากเป็นอีกวันนี้เป็นมาเจ็ดปีไม่พอยังไม่พอเพราะว่าเวลาเนี่ยประชาชนหรือคนไทยเนี่ยให้เวลาผมน้อยเกินไป นะครับฟังไว้นะฮะประชาชนคนไทยเนี่ยนะให้เวลาผมน้อยเกินไปเจ็ดปีเนี่ยมันน้อยไปเพราะว่าเจ็ดปีเนี่ยนะมันยังไม่ได้แสดงฝีไม้ลายมืออะไรหรอก นะใช่เหรอใช่ไหม ใช่ไหมครับคุยกับมัวรู้เรื่อง <laughs> คุณกนกนวลบอกคุยกับ นะใช่ไหมคุยกับวัวรู้เรื่อง อืม นะครับ เจ็ดปีเนี่ย เวลายังไม่พอแสดงความสามารถไม่ได้ นะครับ แสดงความสามารถไม่ได้เต็มที่เลยขออาสาอีกห้าปี เลยขออาสาอีกห้าปี นะครับ พวกเราจะให้โอกาสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ อีกขออีกห้าปีเอง นะทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้น หลังจากนี้ นะครับทุกสิ่งทุกอย่างก็จะดีขึ้นตามลำดับลำดับไป เพราะว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็จะเป็นนายก ต่ออีกห้าปี ซึ่งเป็นความตั้งใจของคนนครศรีธรรมราชหรือชาวใต้ที่อยากให้อยู่เป็นนายกต่อไป นะเพราะเจ็ดปียังไงเนี่ยมันยัง มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย ยังไม่ได้แสดงความสามารถเลย นะ คุณทักษิณก็บอกออกมานะครับ ในคลับเฮาส์ก็บอกว่าน้องเอ้ย น้องยุทธน้องตู่เรียกน้องตู่ดีกว่าเนาะ น้องตู่เอ้ย ออกเถอะ เนี่ยที่เวียงสะเวียงซ่าน้องอยู่พิน โอ้โห โลละสี่สิบหกบาท อยู่เวียงซ่าใช่ไหมเวียงซ่าสุราษฎร์ใช่ไหม โลสี่สิบหกบาทพี่น้อง โลสี่สิบหกบาทเนี่ยตอนนี้ส่งทรงนะ มันอาจจะต่ำกว่าสี่สิบหกบาทเสียโดยซ้ำ แต่ขึ้นถึงหกสิบห้าไม้ไม่มีหรอกไม่มีทางนะยิงขี้ย่างแล้วหมดสิทธิ์ <laughs> หมดสิทธิ์ มันหลอกดาว มันหลอกฉัน ฉันเลือกมันแล้ว หน้าเลือกตั้งฉันให้มันห้าร้อย ฉันก็เลือกมันเข้าไป นะฉันเลือกมันเข้าไปแล้วฉันให้มันห้าร้อย สรุปมันเอาคืนกี่กี่แสนล้านกี่หมื่นล้าน วันนี้เหมือนเราลงทุนนะคุณ คนก็ซื้อคุณห้าร้อยอ่ะแต่เขาเอาเงินภาษีคุณคืนไปเป็นล้านล้านน่ะ คุณคิดว่าเขาเอาเปรียบคุณไหมเล่า ถ้าคุณคิดว่าเขาเอาเปรียบคุณจะยอมให้คนคนแบบนี้เอาเปรียบไหมเล่านี่พี่อุบลบอกขี้ยางโลละยี่สิบสามบาทคุณ แล้วมันอยู่กันยังไงล่ะ ไอ้นี่ขี้ยางต้องจ้างเขาไปโกยด้วยนะโกยขี้ยางเนี่ยเก็บขี้ยางอ่ะบ้านผมเรียกโกยเนี่ยโกยขี้ยางเนี่ย ก็ต้องแบ่งกันคนละครึ่งหกสิบสี่สิบเจ็ดสิบสามสิบอีก แบ่งกับคนไปโกยอีกแล้วมันเหลืออะไรอ่ะ ใช่ไหม มันไม่เหลือค่าปุ๋ยค่าอะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเนี่ย มันก็ไม่เหลือ ประเด็นคือ ไม่ได้หลงในอำนาจบอกอยู่ต่อไม่นานขี้หกทั้งเพ บอกว่าอยู่ไม่นานอยู่ไม่นาน วันนี้แลบลิ้นออกมาชัดเจนว่าขออยู่อีกห้าปีสรุปมึงหลงไหลในอำนาจหรือเปล่า เสพติดอำนาจหรือเปล่า ลงไม่ได้แล้ว วันนี้เนี่ยไปไหนไม่ได้แล้ว พี่น้องจะให้โอกาสไหม ประชาชนจะให้โอกาสเขาไหม นะขอคนละเสียงได้ไหมให้โอกาสพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหรือไม่ จะให้เขาดีไหม เขาขออีกห้าปีเขาก็อ้างเหตุผลว่า อยู่มาเกือบแปดปี เวลามันน้อยไป นะครับเวลามันน้อยไปวันนี้เวลาแค่นี้เนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้หรอก แค่แปดปีเองเกือบสิบปีเองมันทำอะไรได้ นะมันจะทำอะไรได้มากมายโอ้เอาเหอะขอเถอะขออีกสักเทอมหนึ่ง นะครับไปเถอะเจ็ดปี ยังโง่เหมือนเดิม <laughs> โอ้ยคุณอ๋องผมให้คุณเกรด เอ นะ ไปเถอะ นะ นะ ออกไปเถอะเจ็ดปีแล้ว นี่คุณอภิศักดิ์บอกให้โอกาสลาออกด่วนมันยังไม่ลาออกเลยนะ